เซ็นทรัลเวิลด์ไฟไหม้ อุบัติเหตุหรืออาถรรพ์ จากคำสาปที่ดินครั้งโบราณ เซ็นทรัลเวิลด์ ห้างสรรพสินค้าใหญ่ใจกลางแยกราชประสงค์ เป็นพื้นที่สำคัญทางธุรกิจ และเป็นจุดที่ใช้จัดกิจกรรมสำคัญใจกลางกรุงเทพ แต่อีกแง่มุมหนึ่งนั้นพบว่าห้างและบริเวณใกล้เคียง มีประวัติความสูญเสียมาหลายต่อหลายครั้ง จนถึงปัจจุบันซึ่งเกิดเหตุไฟไหม้ และมีผู้เสียชีวิตในปีพุทธศักราช 2562 โดยเหตุการณ์สำคัญในช่วงที่ผ่านมา มีดังนี้ เกิดเหตุชุมนุมทางการเมืองของกลุ่มแนวร่วมประชาธิปไตยต่อต้านเผด็จการแห่งชาติ จนถึงวันที่ 19 พฤษภาคม พุทธศักราช 2553 เจ้าหน้าที่ทหารได้เข้าสลายการชุมนุม จนทำให้แกนนำต้องประกาศยุติการชุมนุม และเข้ารายงานตัวกับตำรวจ หลังจากนั้นไม่นานก็เกิดเหตุจลาจลขึ้นทั่วกรุงเทพมหานคร โดยพบว่าศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์ถูกวางเพลิงจนเสียหาย ไฟไหม้ได้ทำลายตัวอาคารประมาณ1 ใน 3 ในระหว่างการซ่อมแซมนั้น ได้เกิดเหตุนั่งร้านที่ใช้ค้ำยันเพดานชั้น 7 ทรุดตัวลงและถล่มลงมา ส่งผลให้คนงานเสียชีวิต 2 คน และได้รับบาดเจ็บอีก 6 คน ปีพุทธศักราช 2554 เมื่อวันที่ 20 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2554 ได้เกิดเหตุเพลิงไหม้ห้างสรรพสินค้าเซ็น ที่ยังอยู่ในระหว่างการซ่อมแซม จุดเกิดเหตุอยู่บนชั้น 11 ของอาคารเซ็นทรัลเวิลด์ โดยมีกลุ่มควันพวยพุ่งออกมาเพียงเล็กน้อยเท่านั้น เจ้าหน้าที่ดับเพลิงใช้เวลาเพียง 15 นาที จึงสามารถควบคุมเพลิงไว้ได้ ปีพุทธศักราช 2557 วันที่ 13 มกราคม พุทธศักราช 2557 คณะกรรมการประชาชนเพื่อการเปลี่ยนแปลงประเทศไทย ให้เป็นประชาธิปไตยที่สมบูรณ์ อันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข หรือกลุ่มกปปส.ได้เริ่มปักหลักชุมนุมใหญ่ในกรุงเทพ ตั้งเวทีใหญ่ที่แยกราชประสงค์ ส่งผลให้ห้างต้องประกาศปรับเวลาปิดให้เร็วขึ้น และปรับให้กระชั้นขึ้นอีกครั้ง ภายหลังที่เกิดเหตุปะทะ ระหว่างเจ้าหน้าที่และกลุ่มผู้ชุมนุม ก่อนจะกลับเข้าสู่สภาวะปกติ เมื่อมีการยุติการชุมนุม ปีพุทธศักราช 2558 วันที่ 17 สิงหาคม พุทธศักราช 2558 เวลา 18:55 น.
เกิดเหตุระเบิดที่ศาลท้าวมหาพรหมโรงแรมแกรนด์ไฮแอทเอราวัณ บริเวณสี่แยกราชประสงค์ ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิต 12 คน และบาดเจ็บ 130 คน ส่วนใหญ่เป็นนักท่องเที่ยวซึ่งมาเยี่ยมชมศาลท้าวมหาพรหม โดยพบว่าผู้ก่อเหตุเป็นกลุ่มชาวต่างชาติ ปีพุทธศักราช 2562 เมื่อเวลาประมาณ 17:30 น.วันที่ 10 เมษายน ปี 2562 ที่ผ่านมา เกิดเหตุไฟไหม้ห้างเซ็นทรัลเวิลด์ ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตจำนวน 2 คน และบาดเจ็บอีก 20 คน เบื้องต้นประเมินว่าจุดต้นเพลิงคือห้องปั๊มน้ำชั้นใต้ดิน B2 ก่อนกลุ่มควันจะถูกระบายไปตามช่องอากาศขึ้นไปยังชั้นต่างๆ จนไปถึงชั้น 8 ที่มีควันพวยพุ่งออกมา สำหรับอาถรรพ์ที่ดินตั้งแต่ครั้งอดีตกาล เป็นที่พูดถึงกันว่าที่ดินเซ็นทรัลเวิลด์และบริเวณใกล้เคียง มีประวัติมาตั้งแต่ครั้งโบราณ เดิมเป็นที่ตั้งของพระราชวังปทุมวันและวังเพชรบูรณ์ เป็นที่ประทับของสมเด็จกรมขุนเพชรบูรณ์ อินทราชัย สร้างขึ้นในปีพุทธศักราช 2400 เมื่อสมเด็จเจ้าฟ้าสิ้นพระชนม์ นักธุรกิจญี่ปุ่นได้ขอซื้อที่ดินบริเวณวัง เพื่อก่อสร้างห้างไทยไดมารู ส่วนหนึ่งของโครงการศูนย์การค้าราชประสงค์ ขณะที่วังเพชรบูรณ์ถูกนำไปเป็นหลักทรัพย์ค้ำประกันเงินกู้ธนาคาร เพื่อดำเนินธุรกิจสายการบิน พาณิชย์แอร์สยาม ของพระวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้า นนทวัฒน์ ก่อนจะถูกธนาคารยึด ต่อมาสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ ได้ซื้อที่ดินผืนนี้ไว้ จากนั้นบริษัทวังเพชรบูรณ์ได้เช่าที่ดินนี้เพื่อก่อสร้างห้างเวิลด์เทรดเซ็นเตอร์ แต่ประสบความล่าช้า และประสบปัญหาทางการเมือง จึงถูกบอกเลิกสัญญาเช่า โดยมีกลุ่มเซ็นทรัลชนะการประมูลโครงการ จนกลายเป็นห้างเซ็นทรัลเวิลด์ สำหรับอาถรรพ์ของที่ดินผืนนี้นั้น นายไพศาล พืชมงคล ทนายความนักโหราศาสตร์เล่าว่า ที่ดินของเซ็นทรัลเวิลด์มีการสาปแช่งจากเจ้าของเก่า คือสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ เจ้าฟ้าจุฑาทุตราดิลก กรมหลวงขุนเพชรบูรณ์อินทราชัย ที่ทรงไม่อยากให้ผู้ที่ได้ครอบครองที่ดินผืนนี้ เป็นผู้อื่นที่ไม่ใช่ลูกหลาน จึงทำการสาปแช่งเอาไว้ว่า หากผู้ที่ครอบครองมิใช่ลูกหลานก็ให้ชิบหาย แต่หากไปสร้างศาลเจ้าพ่อเสือในที่ดินแปลงหนึ่งที่รังสิต ก็จะยกเว้นไม่ต้องคำสาป อาจารย์วิสิทธิ์ เตชะเกษม ผู้เชี่ยวชาญด้านฮวงจุ้ยชื่อดังของไทย ก็มีการกล่าวถึงที่ดินที่แยกราชประสงค์ที่ถูกเรียกขานว่าสี่แยกมหาเทพเอาไว้ว่า ที่ตรงนั้นเคยเป็นทางแยก ซึ่งส่วนใหญ่จะมีวิญญาณชั่วร้ายอาศัยอยู่เยอะ เมื่อก่อนโรงแรมเอราวัณก็ประสบปัญหามาก แต่หลังจากมีพระผู้ใหญ่ที่เป็นพราหมณ์แนะนำให้ตั้งศาลพระพรหม ทุกอย่างก็ค่อยๆดีขึ้น โรงพยาบาลตำรวจก็ต้องมีการตั้งพระนารายณ์เพื่อคุ้มครอง ห้างไทยไดมารูในสมัยก่อนก็ต้องเจ๊งเพราะไปสร้างทับที่ดินของเจ้าในรัชกาลที่ 4 และสุดท้ายวังเพชรบูรณ์ก็มีการสาปแช่งเอาไว้อีกมาก แต่อย่างไรก็ดีเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นบริเวณที่ตั้งเซ็นทรัลเวิลด์ทั้งหมดเกิดขึ้นจากหลายปัจจัย ทั้งเรื่องของอุบัติเหตุ หรือเหตุการณ์ทางการเมือง และอยู่ที่ความเชื่อส่วนบุคคล ว่าจะมองว่าเป็นอาถรรพ์หรือเป็นความบังเอิญ ถือเป็นความเชื่อส่วนบุคคลในการรับฟัง ถ้าชื่นชอบเรื่องราวที่เรานำเสนอ อย่าลืมกด Subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปต่างๆจากเรา